ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
จะแจกหมวก10เสื้อ10
20 รางวัลเกมสุดท้ายเราจะแจก 20 รางวัลนะคะ ให้ทายใจ คำถามคือทายใจพี่แพทริกนะว่า ถ้าพี่แพทริกไปเที่ยวเนี่ยอยากขึ้นเหนือหรือล่องใต้ ทุกคนตอบคำตอบตามด้วยชื่อของตัวเอง เช่น สมมุติเป็นเบส
อืม
อ้าวเบสก็ต้องทายสิอ่ะสมมติก่อน สมมติขึ้นเหนือเบสคำสิงอะไรแบบนี้ ตอบแบบนี้นะคะ ทุกคนอ่ะ เราให้ทุกคนตอบกันก่อน ระหว่างนี้ เราจะอ่านคอมเมนต์นะคะอุ้ยทุกคนตอบมาแล้วค่ะ คอมเมนต์คือน่าจะมีแต่คำตอบ ขึ้นเหนือหรือล่องใต้ 20 รางวัลนะคะ เสื้อ 10 หมวก 10 นะคะทุกคน
เคยไปขึ้นเหนือล่องใต้ที่ไหนกันบ้างไหมเมาท์มอยหน่อย
นี่เขาเพิ่งไปเหนือมา
ใช่ใช่
เชียงใหม่ปะ
ใช่ใช่ไปเชียงใหม่แล้วก็ไปปายครับ ใช่
ส่วนเบสน่าจะไป เบสไม่ค่อยได้ไปนะ แต่ว่าถ้าไปก็เหนือเหมือนกัน
อืม
ถ้าไปเที่ยวจริงๆอะค่ะใช่
อืม
เพราะว่าแบบบรรยากาศด้วยอากาศดีอะไรเงี้ย
อากาศดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าถ้าไปถ่ายรูปเล่นเฉยๆก็ใต้
อ่า
ทะเลชุดว่ายน้ำ
อ่า ได้
ใส่ได้อยู่แล้ว
จะแต่งรูปให้เลย
หนูแต่งเองดีกว่า
<laughs>
หนูมีเหมยตู่วีพีหนูแต่ง
อ่ามี VIP ด้วยเหรอ
ใช่ หนูซื้อพรีเมียม
จริงเหรออย่างนี้เดี๋ยวถ้าพระเอกแบบจะแต่งรูปก็ส่งไปเครื่องเบสได้ไหม
จริง เอ้าก็นี่เขาหลอกขอไลน์อุ้ยเขาหลอกขอแอปเขียวหนูด้วยการแบบแต่งรูปอะแต่ไม่เห็นส่งรูปมาให้แต่งเอ้ย
อ่า
แต่งป่าวะรูปไม่ได้แต่ง
พระเอกกันนะรูปพระเอกกันนะ
รูปนั้นนะไม่ได้แต่ง
ไม่ค่อยแต่งนิดหน่อยอะอาจจะแบบ
บิวหน่อยบิวหน่อยเดี๋ยวจะแจกแล้วนะ
ทุกคนเดี๋ยวเราจะ เลือกผู้โชคดีแล้วนะคะ เอาเลยไหมคะตอบมาเยอะมากอะ คือเลือกคือหนูอ่านก็คือแบบคงแม่นั้นอะ
โอ้โห
ต้องให้พี่ๆสุ่มแหละ
ใช่ใช่
มา เราจะให้พี่แพทริกเฉลยนะคะว่าถ้าพี่แพทริกไปเที่ยวได้อยากจะล่องเหนืออุ้ยขึ้นเหนือหรือล่องใต้
<laughs> ล่องเหนือ
เขาบอกมาละ
ขึ้นเหนือล่องใต้
อยากจะขึ้นเหนือหรือล่องใต้นับ1
อ่า
2 3ตอบพร้อมกันเหนือหรือใต้แค่นั้น
โอเคหนึ่ง
1 2 3เหนือ
เหนือ <laughs>
รู้เลยว่าใครเป็นคนใส่ใจ
จริงเหรอ
หนูใส่ใจมากกว่าวัยรุ่นอเมริกาอยู่แล้วเพราะหนูเป็นคนไทย
วันอเมริกา
คนไทยชอบใส่ใจ
เอ้าผมพวกคนไทยผมเกิดไทยโตไทย
แต่คุณเป็นวัยรุ่นอเมริกาไง
ไม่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 
คุณชอบอย่างเงี้ยคุณแบบอย่างเงี้ย
เอาแดบเหรอ
คุณเป็นวัยรุ่นอเมริกาโย โย เดี๋ยวให้ทีมงานสุ่มผู้โชคดีที่ตอบถูกนะคะคำตอบคือเหนือ10ท่าน ได้20รางวัลก็คือมีเสื้อ10 หมวก10นะคะ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อเอามาให้ปิดกระโปรงนึกว่าเอามาให้โชว์
แล้วก็
คุณไม่ดูเลยอ่ะกระโปรงผม
เมื่อกี้ผมดูแล้วมัน
มันไม่เห็น
เออ <laughs> ดูให้อยู่
เรียกพี่แนนมาช่วยดีกว่า
อ๋อ ก่อนที่เราจะเฉลยอ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานไปสุ่มรายชื่อเนาะเราจะมาบอกโปรกันอีกครั้งหนึ่งคือโปรมีเยอะมาก ไม่ได้มีเท่าที่เราพูด เดี๋ยวจะเชิญพี่แนนนะคะ มาพูดโปรนิดนึง
เชิญครับ เชิญครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
เขาบอกว่าโปรแน่นมากค่ะ
ได้
ไม่ได้มีแค่ว่าแบบฟรีRaptor มีอีก
ใช่ มี
มีอะไรบ้างคะ
โอ้โห เอาเป็นว่าถ้าใครบอกว่าอยากที่จะรู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็อย่างแรกเลยคือจองรถยนต์ฟอร์ด
ครับ
รุ่นไหนก็ได้
อ่าฮะ
ค่ะ
มีสิทธิ์จะลุ้นรับนะคะ Ranger Raptor หนึ่งรางวัล
ค่ะ
นี่คือหนึ่งได้หนึ่งแต่ว่าการันตีเลยว่าจองคันไหนรุ่นไหนก็ตาม ได้เครื่องใช้ไฟฟ้าไปเลย ได้ชัวร์ๆได้แน่ๆไม่รู้จะเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ดูสองท่านแล้วก็ Product Expert แนะนำรถไปหลายคันมากเดี๋ยวแนนจะมาย้ำนิดนึงว่ามีโปรโมชั่นอะไรกันบ้างเผื่อใครบอกว่าฟังไม่ทันเพราะดูสองคนที่เพลินมาก
ค่ะ ได้ ได้ค่ะ
สรุปครบหรือยัง
ยังค่ะ
ข้อมูล
เขาทำ
อ๋อ
ผมกำลังจะตอบ
เคยกันต่อ
น่ารักมากอ่านคอมเมนต์
ยังไม่ครบเนี่ยค่ะ เพราะว่าพี่แนนยังพูดไม่ครบ
ใช่
เราจะก็เลยยังไม่ครบ
ยังไม่ครบ
ดูสองคนเพลินอ่ะเดี๋ยวเรามาเน้นย้ำกันนิดนึงละกันนะคะสำหรับโปรโมชั่นด้วยนะ ก็เราเริ่มจาก Ford Ranger Raptor นะคะรุ่น
ค่ะ
3.0L นะคะ คันนี้ราคาดีมาก ไม่ถึง 2 ล้านนะคะ 1,919,000 บาทนะ แล้วดอกเบี้ยเนี่ยนะ 1.99%
ครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ